คือเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไม่อ,ออกไหมครับว่าต้นทะเลอาณาเขตไทยอาจจะไปเป็นทะเลอาณาเขตมาเลเซียทะเลอาณาเขตอินโดนีเซียรหรือถ้ามันหนีไปไกลยไ,ไปเป็นทะเลอาณาเขตบังคลาเทศอินเดียอะไรพวกนี้มันถึงต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องของการจัดก,การกับไอ้่วกการค้าของเถื่อนอแล้วถ้าเกิดไปอยู่ในทะเลหลวงจริงนนะคนนั้นล่อคนนี้ไล่เนี่ยเดี๋ยวสักพักมันต้องเข้าทะเลอาณาเขตไทยสักคนนะไอเรือน้ำม,นมันที่มันถูกจับ ตรงนี้ตอนนี้เขาบอกคดีมันพลิกไปว่าถูกจับนอกอาณาเขตเนี่ยไอ้กฎหมายนี่มันยังอยู่ไหมครับอาจารย์ครับจับนอกอาณาเขตเนี่ยคืออย่างนี้ครับมันมันต้องบอกว่ามันเป็นกฎหมายที่มันครอบไปในเรื่องของพยานหลักฐานคือพยานหลักฐานที่สแสวงมาโดยมิชอบวยกฎหมายเนี่ยนะครับหรือว่าพื้นที่ที่อยู่นอกเขตอำนาจอันนี้เขาเรียกว่าแพ้ เทคนิคนอกเขาอัน <knock out. S 1> แพ้แพจนเทคนิคนึกออนไหมครับเออแพ้คือจริงๆปล่อยกันไปปล่อยกันมาเนี่ยอ,อ,อาจจะยังไหวนะแต่กรรมการดูให้มึงตาลอยแล้วเดินโซซัสโซเซแล้วอย่าปล่อยเลยจริงๆอาจจะปล่อยได้อยู่นะอ,อ่าใช่ใช่เขาถึงเรียกว่าเป็นเทคนิคนอกเขาส่วนใหญ่ไมันด้เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นพอเขาลาดหมีออกไปได้ตรงจุดนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าการกระทาผิดมันไม่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้แปลว่าการกระทําผิดไม่มีอยู่มันมีอยู่แต่บังเอิญว่าพื้นที่มันไม่มีเขตอำนาจหรือปรากฏว่ายุ พยายนหลักฐานถ้าเกิดเราไปสแสวงมาจากในที่เหล่านั้นเนี่ยมันกลายเป็นพยายนหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบนี่แหละจะเป็นปัญหาออครับ<อ>มันไอ้พวกโจรสลัดเนี่ยโดยเฉพาะย,ายิ่งมีชื่อกับขอนโลกคือโจรสลัดตมาเลียโอ้หลายการมากปิ้ลเลือยใหญ่เลยเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงนะครับ,รบสารคดีกับภาพยนตร์แทบจะตรงกันเป๊กเลยคือเรื่องกัปตันฟินลิปใช่ครับนะครับไอ้เรื่องนั้นนะเห็นไหมครับมันก็อาจจะต้องใช้วิธีทางอเมริกันอนะ่ะครับก็คือว่า ถ้ามึงจับแต่เรือกูไม่ค่อยเท่าไหร่กูก็หาวิธีในการเอาคืนแต่ถ้ามึงจับคนกูด้วยนี่นะกูร่องเลยใช่ใช่ใช่บางทีวิธีการแบบนี้เนี่ยดิบเถื่อนมันก็อาจจะใช้ได้ผลกับคนบางประเภทนะครับครับคือมไม่รู้จับไม่ได้ก็ยิงทิ้งแต่บางทียิงทิ้งก็จะเสียพยา,านหลักฐานอีกนะอ่าใช่ใช่คือนึกออกไหมครับว่าเหมือนใ,ใอ้ตอนสมัยยาเสพติดอะ่ะครับได้แต่พวกวิ่งยาครับได้กนไม่รู้กี่พันยิงทิ้งยิงทิ้งหมดตกลงไอ้คนผลิตอยู่ไหน อตกลงไอโรงงานไม่เห็นถูกทลายสักโรงงานหนึ่งเออใช่ครับกลายเป็นว่าเกิดผลในการฆ่าตัดตอนไปซะมันก็เป็นไปได้เนอะไอเรื่องเหล่านี้นี่มันโอ้มันเรื่มมันถึงต้องใช้วิธีอย่างนี้ครับท่านมนวิทย์ใช่ครับคือเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศอืมไม่ออกไหมครับว่า้นทะเลอาณาเขตไทยอาจจะไปเป็นทะเลอาาเขตมาเลเซียทะเลอาณาเขตอินโดนีเซีย หรือถ้ามันหนีไปไกลๆไปเป็นทะเลอาเขตบังคลาเทศอินเดียอะไรพวกนี้มันถึงต้องมีความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องของการจัดการกับไอ้พวกการค้าของเถื่อนการค้าวุฒเถื่อนการค้ามนุษย์การค้ายาเสพติดอะไรพวกนี้เพราะว่ามันพ้นอานณาเขตเรามันอาจจะไปเป็นอาณาเขตคนอื่นใช่ครับแล้วถ้าเกิดไปอยู่ในทะเลหลวงจริงนะนะคนนั้นล่อคนนี้ไล่เนี่ยเดี๋ยวสักพักมันต้องเข้าทะเลอาณาเขตไทรสักคนหนึ่งใช่ใช่ใช่มันก็ต้องช่วยกันแบบนั้นนะมันเหมือนเวลาที่สมมุติว่างูเข้าบ้านหนูเข้าบ้านเนี่ย เราก็อาจจะอยู่ดีไล่จับมันเลยก็ไม่ได้ก็ต้องล้อมมันไล่มันไปซ้ายไล่มันไปขวาจนกระทั่งท้ายสุดมันมาติดกับปั๊บอย่างนั้นอ่ามันก็ต้องช่วยกันครับท่านอ้กฎหมายเนี่ยนี่เจ๋งเลยเพราะพยานได้มาโดยไม่ไม่ถูกเนี่ยมันก็จะยุ่งโอ้ยปวดหัวก็ใหญ่เมืองไทยนี่มันอะไรกันลักหนามันเกิดอะไรตอนนี้ขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยครับอาจารย์โอ้ยเมืองโคชินลาคาเลลาะ โอ้โหโรคระบาดเยอะมากเขาใช้ผักก้นตองเป็นยารักษาที่อินเดียเขาเรียกว่ายามหาระงับผิดผักก้นตองบอกคุณเบนเลยกินก็ได้ทาก็ได้อยากจิ้มน้ำพริกก็ได้แต่โอ้โหโคตรขาวแต่ถ้าไม่ชอบอย่างนั้นดื่มเครื่องดื่มสมุนภัยก้นตองแฮปปี้